สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมรอตุลาครับ คลิปนี้พูดคุยกันครับ ถ่ายทอดความคิดเห็น ความรู้สึก ไว้ยังท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นครับ พระที่ท่านกำลังชมนี้นะครับ เป็น องค์พระเนื้อปูนปั้นโบราณ ลงรักปิดทองบรรจุกรุวัดระฆังครับ ปลุกเสกโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ สภาพล้างแต่งผิว เดิมเป็นพระบรรจุกรุ ลงรักทั้งองค์นะครับ ผมเชิญชวนท่านผู้ชมให้ กล้า กล้าคิดครับ กล้าดู และ กล้าที่จะศึกษา พระเครื่องครับ ด้วยตัวท่านเอง ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ท่านต้องกล้าก็คือ ท่านต้องกล้าที่จะฟังผู้อื่นครับ อย่างเช่นท่านผู้ชม ต้องกล้าที่จะรับฟังความคิดเห็นที่ผมบรรยาย ต้องฟังก่อนครับ และคิดตาม ฟัง คิดตามดูองค์พระ ว่าองค์พระ กับคำบรรยายนั้นนะมัน มันเข้าใจได้หรือไม่ ผมทำช่องนี้นะครับ ขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่เพื่อการค้าเลยครับ เพื่อการเรียนรู้ คนอื่น เรียนรู้ ความคิดของรอตุลาครับ หรือของผมเอง เกี่ยวกับพระเครื่อง ดูพระงดงามแล้วก็ฟังไปด้วยนะครับ องค์นี้ก็ ล้างแต่งผิว ปูนครับ เห็นปูนกับทราย การศึกษาพระเครื่องเนี่ยก็จะมี วัตถุประสงค์ในการศึกษาก็คือต้องการให้ได้พระแท้นะครับ ส่วนเรื่องขายได้หรือไม่ได้มันอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของราคาก็อีกเรื่องหนึ่งครับ พระจะแท้หรือไม่ ต้อง รู้วิธีสร้างและดูที่องค์พระนั้นๆครับว่าร่องรอยการสร้างนั้นนะตรงตามวิธีสร้างที่ ที่มั่นใจที่เข้าใจและมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ขายได้ขายไม่ได้ มันไม่เกี่ยวกับองค์พระครับ นิยมหรือไม่นิยม ไม่เกี่ยวกับองค์พระเลยครับ ราคาครับ ก็ยังไม่เกี่ยวกับองค์พระครับ หนึ่ง ขายได้ สอง นิยม สาม ราคา เหตุที่ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับองค์พระเพราะว่า สามสิ่งนี้นะครับ มันคือความคิดเห็นครับ องค์พระเนี่ยครับ อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมครับ อย่างเช่นนี้ครับ องค์นี้แหละครับ นิยมหรือไม่ ขายได้หรือไม่ ราคาเท่าใด ไม่เกี่ยวกับองค์พระเลยครับ ดูที่องค์พระต้องอยู่ ดูที่องค์พระที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี่แหละครับ ดูกันที่องค์พระ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระปลอม ร้อยคนมาพูดว่าเป็นพระแท้ ก็ยังคงเป็นพระปลอมอยู่นั่นเองครับ ถ้าองค์นี้เป็นพระแท้ ต่อให้ขายไม่ได้ ไม่นิยม หรือใครก็ตามมาบอกว่าเป็นพระปลอม พระองค์นี้ก็ยังคงเป็นพระแท้ครับ ความนิยม หรือไม่นั้นมันเป็นเรื่องของการค้า ต้องถามตัวท่านผู้ชมเองครับว่า ท่านอยากได้พระแท้ หรืออยากได้พระขายได้ พระนิยม หรือราคาสูง จุดเริ่มต้นของผมเนี่ยนะครับ ต้องได้พระแท้ก่อนครับ ต้องเป็นพระแท้ก่อนครับ ต่อให้ขายไม่ได้เราก็มีพระแท้ครับ ก็เป็นพระแท้ บูชาติดตัว เป็นสิริมงคล ถ้าขายได้ ไม่ว่าจะราคาใดก็ตามครับ เราก็ไม่ได้โกหกใครครับ เราไม่ได้มีความผิดต่อผู้ใด เพราะว่า เขาได้พระแท้ไป สำหรับผมนะครับ ถึงเวลาแล้วครับ คนรุ่นหลังครับ คนในยุคนี้ครับ ต้องรู้จักแล้วครับว่า พระแท้เป็นอย่างไรครับ ศึกษาเรียนรู้กันได้ครับ อย่างเช่นพระสมเด็จวัดระฆัง อย่างไรเป็นพระแท้ สร้างอย่างไร ดู อย่างไร อยากรู้นะครับ คิดถึงรอตุลาครับ ดูทุกคลิปนะครับ วิธีดูพระสมเด็จวัดระฆัง สองร้อยยี่สิบหก คลิปครับ ไม่เหมือนใครครับ และผมมั่นใจว่าดูทุกคลิปฟังและคิดตามดูองค์พระ ท่านจะเข้าใจครับว่าพระสมเด็จวัดระฆัง หรือพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านปลุกเสกไว้นั้นเป็นอย่างไรครับ ของแท้เป็นอย่างไร ไปชมกันครับ เชิญชวนครับ ดูฟรีครับพระองค์นี้งดงามหรือไม่ครับ พระแท้ต้องงดงามครับ สวัสดีครับ